สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับแพรอีกเช่นเคยนะคะในรายการฉายแววค่ะซึ่งรายการฉายแววซีรีส์นี้นะคะเราก็จะพูดถึงผลงานวิจัยค่ะของน้องๆนักศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยมหิดลแต่ก่อนที่เรานะคะจะมาพบกับการฉายแววของน้องนักศึกษาในวันนี้นะคะแพรมีคำถามมาถามคุณผู้ชมหนึ่งข้อค่ะก็แหมไหนๆนะคะรายการเราเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมคะและการที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีได้เนี่ยเราจะต้องมีคำถามแล้วก็หาคำตอบด้วยตัวเองและวันนี้คำถามของเราเกี่ยวข้องกับ สิ่งนี้ค่ะเจ้าไข่ไก่นั่นเองค่ะถ้าแพรจะถามคุณผู้ชมนะคะว่าไข่ไก่สองฟองนี้นะคะหนึ่งฟองเนี่ยเป็นไข่ดิบอีกหนึ่งฟองเนี่ยเป็นไข่ต้มเราจะมีวิธีการหาได้ไหมคะว่าใบไหนเนี่ยคือไข่ต้มโดยที่เราไม่ต้องตอกมันออกมา มันมีวิธีค่ะแต่แพรจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองคิดดูก่อนนะคะ เป็นยังไงคะหาคำตอบได้หรือเปล่าคะถ้ายังหาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเรามีวิธีการตรวจสอบค่ะว่าไข่ฟองไหนเนี่ยเป็นไข่ต้มซึ่งวิธีการง่ายมากทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไข่ฟองไหนเป็นไข่ต้มและไข่ฟองไหนเป็นไข่ดิบค่ะ เห็นแล้วนะคะว่าไข่ฟองที่หนึ่งของเรานะคะยังเป็นไข่ที่ดิบอยู่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไข่ฟองที่สองกัน และผลก็ออกมาแล้วนะคะว่าไข่หมายเลขสองนะคะเป็นไข่ที่ต้มสุกแล้วค่ะหลักการที่อธิบายเรื่องนี้ง่ายมากค่ะคุณผู้ชมนั่นคือเรื่องของสถานะแล้วก็แรงเฉื่อยนั่นเองค่ะสำหรับไข่ดิบนี้นะคะเมื่อเราออกแรงหมุนไข่ค่ะเปลือกไข่นะคะกับของเหลวภายในเนี่ยมันไม่ได้หมุนไปพร้อมกันค่ะทำให้เกิดแรงเฉื่อยเกิดขึ้นแต่ไข่ที่ต้มสุกแล้วนะคะมันเป็นของแข็งค่ะเมื่อเราออกแรงหมุนไข่นะคะไข่ที่ต้มสุกแล้วกับเปลือกไข่เนี่ยมันจะมีทิศทางการหมุนทิศทางเดียวกันแรงเฉื่อยจะน้อยกว่าส่งผลให้ไข่สุกนี้นะคะมีแรงหมุนที่เร็วกว่าไข่ดิบนั่นเองค่ะและนี่แหละค่ะคือวิธีการหาคำตอบนะคะว่าภายในไข่ไก่เนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นแบบไหนเราหาได้ง่ายแต่ถ้าเป็นเจ้าสิ่งนี้ล่ะคะเราจะมีวิธีการหาคำตอบเหมือนกันหรือไม่ก็คือผลกีวีนั่นเองค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าภายในผลกีวีนี้มีสีอะไร ถ้าเป็นวิธีของแพลง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่เรา มีเขียงและมีด และเราก็ผ่ามันลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะรู้แล้วว่ากีวีผลนี้มีสี เหลืองทองนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เราก็จะเสียผลผลิตลูกนี้ไปเลย แล้วเราจะมีวิธีการยังไงที่เราจะสามารถรู้ได้ว่าเจ้ากีวีแต่ละผลนั้นมีสีอะไรโดยที่ไม่ทำลายเจ้าผลกีวี แพรเนี่ยคงให้คำตอบไม่ได้ แต่เจ้าของงานวิจัยที่เราจะมาฉายแวววันนี้เขารู้วิธีค่ะ
สวัสดีครับพี่แพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องตั้มคะ วันนี้เราพูดกันแล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะมาทดสอบกันว่าในผลกีวีแต่ละผลเนี่ยมีสีอะไร เราสามารถรู้ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องปอกเปลือกหรือว่าผ่ามันออกมา
อ่า
จุดเริ่มต้นของงานวิจัยนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
ต้องเล่าก่อนนะครับว่ากีวีในประเทศไทยเนี่ยที่ที่เราเห็นกันตามท้องตลาดนะครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกีวีที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอตัวนี้จะเป็นผลไม้เมืองหนาวเนาะแต่ว่าประเทศไทยเองเนี่ยเราก็สามารถปลูกกีวีฟรุตได้แล้วครับภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงนั่นเองครับ
อือหือ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานั่นเองนะครับแต่ทีนี้ปัญหาของกีวีฟรุตในประเทศไทยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็คือว่า เนื้อสีของแต่ละผลเนี่ยครับมันแสดงความไม่สม่ำเสมอครับ
ค่ะ อืม
ไอไอโอเคปัญหานี้มันมีความสำคัญยังไงหรือส่งผลกระทบยังไงก็คือว่าสมมุติว่าเรามีกีวีฟรุตทั้งหมดสิบผลถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราขายในระดับที่เป็นเกรดพรีเมียมและทีนี้เราผู้บริโภคเนี่ยซื้อไปเสร็จปุ๊บก็เอาไปผ่าทั้งสิบผลนะครับพบว่าสีที่เกิดขึ้นบนจานมีเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวอ่อนปนกันไปถูกไหมครับมันก็เลยจะแสดงถึงว่า สินค้าเราเนี่ยไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
ไม่ได้มีการคัดเกรดที่เกิดขึ้น
อ่ามันจะก็กระทบต่อความมั่นใจของผู้บริโภคเองว่าซื้อของดีมาจริงหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นั่นก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้ตั้มเนี่ยทำเรื่องนี้แต่แพทย์สงสัยอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าอะไรเป็นเหตุผลที่เราเนี่ยทำงานวิจัยเกี่ยวกับการเกษตร
ใช่ครับ เพราะโดยตัวเองนะครับก็อยู่ภาควิชาพฤกษศาสตร์แล้วก็ชอบเกี่ยวกับต้นไม้
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าอ่ะ
แต่เราทำผลไม้นะ มันเกี่ยวข้องเป็นเรื่องเดียวกันปะคะ
ต้นไม้ก็ให้ผลผลิตเป็นธรรมดาอ่าธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
อ๋อถูกต้องอืม
หลายคนจะชอบมองว่างานวิทยาศาสตร์เนี่ย ขึ้นหิ้ง
ค่ะ
คือไม่ได้เอามาใช้นะครับแต่คือคือต้องการจะให้เป็นงานที่สามารถนำไปใช้ได้จริงประยุกต์ใช้ได้จริงด้วยความที่ประเทศไทยเรานะครับเป็นประเทศที่เป็นเกษตรกรรมเป็นหลักก็เลยอ่ะเอานี่แหละงานวิจัยที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมดีกว่า
อืม ค่ะ เราจะได้นำไปต่อยอดแล้วก็ใช้ได้จริงด้วย
อ่าสามารถใช้ได้จริงถูกต้องครับก็เลยเลือกทำเจ้าตัวนี้
อืม นี่คือเป็นสาเหตุที่เราเลือกทำงานวิจัยชิ้นนี้ แต่มันต้องตั้งคำถาม คำถามที่เราตั้งมากับงานวิจัยนี้ตอนแรกคืออะไรอะคะ
อ่าอย่างแรกนะครับต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นผลไม้เขตหนาวแต่บ้านเราเนี่ยเขตร้อนถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาต่อผลเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเป็นเกรดพรีเมียมเนี่ยเราสามารถขายได้ลูกละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
ต่อลูกเลยเหรอคะ
ต่อลูกครับ
อืม
ซึ่งโอเคกีวีฟรุตหนึ่งผลอาจจะเท่ากับมะม่วงหนึ่งกิโลกรัม
แรงตรงนี้ค่ะ
อ่าใช่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีสุ่มตรวจเนี่ยครับ เท่ากับว่าเราจะต้องเสียผลผลิตจำนวนมากถูกไหมครับ เสียเงินมหาศาล
อืม สมมุติว่า สิบ ลูกเราสุ่มตรวจสัก สาม ลูก เท่ากับว่าเราเสียมะม่วงไป
อ่า
สาม โล แล้วก็ถือว่าเป็นการเสียผลผลิตโดยใช่เหตุ
ใช่ ก็คือเราก็เลยตั้งคำถามว่าทำอย่างไรดี เราถึงจะสามารถรู้สีข้างในได้โดยที่เราไม่ต้องผ่าดูอย่างที่พี่แพรทำ
วิธีนี้ไม่ถูกต้องนะคะ อย่าไปทำตาม ผลผลิตเสียแน่นอนเป็นเกษตรกรนี่โอ้เจ๊งกันไปหมดค่ะ
<laughs> แน่นอนครับ
แต่คำถามได้แล้วการตั้งสมมุติฐานล่ะคะตั้ม
สมมติฐานนะครับ ก็คือมันจะมีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็น ไอ อาร์ ครับ
ค่ะ
เอ็น ไอ อาร์ เนี่ยย่อมาจาก Near Infrared Spectroscopy ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่มีหลักการโดยวัดค่าโดยไม่ต้องทำลายผลครับ
อืม
ก็คือมีงานวิจัยก่อนหน้าครับนำมาใช้ในการตรวจวัดปริมาณน้ำตาลในกีวีฟรุตแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าอ่ะสมมติฐานผมว่าเครื่องนี้จะสามารถนำมาใช้ทำนายสีข้างในได้ด้วยหรือเปล่า
คือการทำนายน้ำตาลเนี่ยในผลกีวีฟรุตเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อผลไม้มีความสุกเพิ่มขึ้น
อ่า
น้ำตาลที่มันเกิดขึ้นในตัวผลเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน
ใช่
แต่อันนี้เนี่ยเราต้องการทราบเรื่องสี มันสามารถบ่งบอกสีด้วยการยิงอินฟราเรดไปได้จริงๆเหรอคะ
ได้ครับ ก็คือหลักการของ เอ็น ไอ อาร์ เนี่ยเขาจะอ่านถึงองค์ประกอบสารเคมีอินทรีย์ครับ ก็คือเป็นสารที่มีในสิ่งมีชีวิตปกติอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่ามันก็จะดูว่าอ่ะยิงไปปุ๊บเจ้าลูกเนี้ยมีองค์ประกอบทางอินทรีย์อะไรบ้าง
อืม อืม
เราก็สามารถเอาไปเปรียบเทียบได้ว่าสีที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรเท่าไหร่ สมมติว่ายิงไปมันก็สามารถ detect ได้ครับ เปรียบเทียบว่าโอเคอาจจะดูที่คลอโรฟิลล์ตัวที่ทำให้เกิดสีเขียว หรือว่าจะเป็นที่แคโรทีนอยด์ตัวที่ทำให้เกิดสีเหลืองได้ครับ
อืม งั้นเดี๋ยวเรามาดูงานวิจัยของตั้มดีกว่านะคะ ว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนนะครับก็คือตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็คือว่า เราจะมีการเก็บ ผลกีวีฟรุตนะครับที่มูลนิธิโครงการหลวงดอยอ่างขางครับ ไปเก็บที่เชียงใหม่เลย
ค่ะ อืม
จากนั้นเราก็เอาลงมาครับทั้งหมด สองร้อย ลูก
โอ้โห เราต้องใช้ถึง สองร้อย ลูกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช้ทั้ง สองร้อย ลูกเลยครับ ก็เพื่อว่า
เพราะอะไรถึงต้องใช้เยอะขนาดนั้นนะคะ
เพื่อว่าให้ค่าที่เราได้ครับมีความแม่นยำมากขึ้นอืมนั่นเองครับ
อืม
คือเพิ่มจำนวนประชากร
พอเรารู้แล้วว่าเราต้องใช้ถึง สองร้อย ลูกนะคะ หลังจากนั้นเราต้องทำอะไรต่อคะ
ก็นะครับเรามีกีวีฟรุตสองร้อย ลูกใช่ไหมครับ เราก็เอาเครื่อง เอ็น ไอ อาร์ เนี่ยยิงค่าจากกีวีฟรุตลูกนั้นครับ เสร็จปุ๊บเราก็เอาค่านั้นนะครับมาเทียบกับค่าสีจริงๆที่เราอ่านได้
ค่ะ
เพื่อสร้างสมการตัวนี้ขึ้นมา สมการที่ใช้ในการทำนายสีเนื้อผลของกีวีฟรุตนะครับ
อืม
เมื่อเราได้สมการแล้ว เราก็จะเอาสมการน่ะ ไปทดสอบความแม่นยำ
ค่ะ
เช่นอ่ะถ้าเครื่องอ่านได้สิบ ตาเราอ่านได้ เก้าจุดแปด แสดงว่าสมการนี้ใช้ได้จริง มีความแม่นยำสูง
คือถ้าพูดง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ นั่นคือเราเนี่ยเอากีวีลูกที่หนึ่งนะคะ มายิงแสงอินฟราเรดดู
ใช่
หลังจากยิงเสร็จปุ๊บผ่าออกดูค่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าภายในเนี่ยมีสีอะไร และเราก็ทำการทดลองนะคะถึง
ใช่
สองร้อย ลูก เพื่อเก็บตัวอย่างนะคะ ค่าของอินฟราเรดที่ยิงได้ แล้วส่งผลต่อสีว่าสีมันจะเป็นยังไง หลังจากนั้นลูกที่ สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง สองร้อยสาม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่ามันอีกต่อไป เพราะเมื่อเรายิงแสงเข้าไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เราจะรู้ได้ทันทีจากสมการที่เราสร้างขึ้นไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับ สมมุติว่าเรายิง เราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเขียวอ่อน อันเนี้ยเขียวเข้ม
อืม
อันเนี้ยสีเหลือง
เพราะค่าเนี่ยเราได้กำหนดมาไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ สมมุติว่าขึ้นหน้าจอ สิบ อ่ะ เขียวเข้ม ขึ้นหน้าจอ ห้า เขียวอ่อน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ง่ายๆแค่นี้เองนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่อุปสรรคเนี่ยย่อมต้องเกิดขึ้นนะคะ นอกจากจำนวนของผลกีวีที่เราจะเป็นต้องเก็บถึง สองร้อย ลูกแล้วนะคะไปเชื่อว่าต้องมีอุปสรรคอย่างอื่นอีกด้วย มันคืออะไรคะตั้ม
มันลำบากตั้งแต่ก่อนที่จะเก็บอีกครับ
เกิดอะไรคะ
คือมันเป็นงานที่ลงแปลงครับ คือหลายๆคนอาจจะมองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นงานในห้องแลบ ใส่เสื้อกราว
ค่ะ
ถือเครื่องแก้วอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นเยอะ อย่างแรกคือเราต้องเริ่มแท็กดอก
แท็กดอก
เพื่อเพื่อให้เรารู้ว่าอายุดอกเท่าไหร่
อ๋อ
เราจะได้อายุผลที่เท่ากัน
ไม่ได้เกี่ยวกับการถ่ายรูปและแท็กอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ลงอินสตาแกรม
อ๋อไม่ได้ลงอินสตาแกรมค่ะคุณผู้ชมเพิ่งเข้าใจผิด
นะครับ ก็คืออย่างเช่นว่าสมมุติว่าถ้าเราต้องการจะไปเก็บผลกีวีฟรุต
ค่ะ
เราคิดว่าโอเคระยะเนี้ยพอแล้ว หก เดือนครบแล้ว เรานั่งรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
อืม
พอเอาเข้าจริงเนี่ย อ้าวผลไม่มี หรือว่ายังไม่สุก
อืม ค่ะ
ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องนั่งรถกลับมา แล้วก็กลับไปใหม่
อืม
อย่างเงี้ยครับ นี่ก็คือเป็นปัญหาในด้านเทคนิคในการลงแปลงว่าทำยังไง ก็คือว่าเราจะต้องการ อายุผลที่ควรจะเท่ากันถูกไหมครับ เพื่อลดความผันผวนของประชากร
ค่ะ
เราก็เลยต้องล่วงหน้าไปอีก หก เดือน วางแผนล่วงหน้าก่อนเลยครับ หก เดือน ก็คือแท็กดอกว่าอันเนี้ยบานวันนี้นะ
อืม ค่ะ
ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้บานวันเดียวกัน
อ
พอืเวลาไปเก็บก็จะได้เก็บลูกนี้
ม
ลูกนี้ ลูกนี้ที่มีอายุที่เท่ากัน
คือเราต้องควบคุมตัวแปร
ใช่ครับ
นั่นก็คือผลของลูกกีวีถ้ามีอายุเท่ากันดังนั้นค่าที่อ่านออกมาเนี่ยมันจะมีผลที่ใกล้เคียงกันและสามารถกำหนดค่าของแสงอินฟราเรดได้เลย
ใช่ ใช่ครับ แต่มันอาจจะลำบากตรงที่ว่าวันนั้นเราไปเก็บ โอเค อาจจะไม่มีดอก ทำยังไง
ค่ะ
หรือว่าวันนั้นฝนตก ทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็คือจะต้องเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
อืม และที่สำคัญนะคะตั้มใช้ถึงสองร้อยลูกด้วยกันค่ะดังนั้นความยากในการทำงานวิจัยเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ มากขึ้นโดยการที่เราจะต้องเก็บรักษาผลผลิต สองร้อย ลูกเนี่ย ทำยังไงจากเชียงใหม่ให้ลงมากรุงเทพได้
และทำยังไงล่ะคะ
ก็คือที่ผมทำนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะจำลองเก็บไว้ในห้องเย็นประมาณศูนย์องศาก่อนที่บนดอยอ่างขาง
อืม
เพื่อจำลองเหมือนกับว่าเสมือนจริงว่าเราทำการขาย
ค่ะ อือหือ
อืม จากนั้นเราก็ ผ่านรถห้องเย็นครับ จะมีรถห้องเย็นที่ใช้ขนส่งสินค้าจากโครงการหลวงนั่นเอง
ค่ะ
มาที่เกษตรที่บางเขน
ค่ะ
ผมก็ต้องไปเอากีวีทั้งหมด สองร้อย ลูกที่บางเขนเข้ามาครับ
อ
ทำยังไงก็ให้อุณหภูมิเปลี่ยนน้อยที่สุด
ืม คือมันต้องอยู่ที่ตัวแปรควบคุมที่เราจำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดนะคะ ให้มีค่าที่เหมือนกัน เพื่อลดการเปลี่ยนแปลงของผลที่เราจะได้รับนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องของอุปสรรคต่างๆนั่นเองนะคะ แต่เราเนี่ยทำงานวิจัยออกมาแล้วก็ได้ผลออกมาเรียบร้อยแล้ว คิดว่าจุดดีจุดเด่นของงานวิจัยเราคืออะไรคะ
จุดดีอย่างแรกนะครับ ก็คือว่าเราสามารถรู้สีเนื้อผลได้ครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องผ่าดูข้างใน
อืม
นะครับ แล้วก็จุดดีข้อที่สองครับ ถ้าพี่แพรเนี่ยใช้เวลาผ่ากีวีฟรุตครับหนึ่งผล พี่แพรใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
หยิบลูกขึ้นมากว่าจะหยิบมีดและปอกลงไปเพราะว่าก็น่าจะเร็วสุดก็ห้าวิอะค่ะ
อ่ะ อันนี้ใช้ได้แค่หนึ่งวิเองครับ หนึ่งวิก็สามารถดูได้แล้วครับ
รวดเร็วกว่าเยอะและไม่ต้องเสียผลผลิตทางการเกษตรด้วย
ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ที่เขาเนี่ยมีการคิดวิจัยนะคะ ในด้านนี้เพื่อส่งผลต่อวงการของเกษตรกรรมนั่นเองค่ะ เราได้ดูแล้วว่าผลการทดลองเนี่ยสามารถใช้ได้กับผลกีวีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าแพทย์เปลี่ยนโจทย์จากผลกีวีเป็นผลไม้ชนิดอื่น เราสามารถใช้วิธีการเดียวกันได้ไหมคะตั้ม
สามารถทำได้ครับ แต่ว่าเราจะต้องมีการปรับสมการหรือเขียนสมการใหม่
เราก็ต้องไปเก็บประชากร
อ่า
สมมุติยกตัวอย่างเป็นมะละกอ
น่ามะละกอ
เราก็ต้องไปเก็บประชากรของมะละกอมา แล้วก็ทำการทดลองเหมือนเดิมเพื่อกำหนดค่าที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่
และเราก็จะสามารถได้ผลงานวิจัยที่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
อันนี้นะคะคือการส่งผลดีในการปฏิบัติงานในการทำธุรกิจของเกษตรกรรมด้วย
ใช่
อันนี้คือเรื่องของงานวิจัยค่ะ แต่แพรเชื่อนะคะว่าตอนนี้น้องๆนะคะที่กำลังดูอยู่นะคะ อยากจะก้าวเข้ามาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ เหมือนกับพี่ตั้ม มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมคะ
อย่างแรกนะครับก็คือว่าน้องๆอาจจะมองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คือผมเคยดูหนังเรื่องนึงครับ เขาก็ได้พูดไว้ว่า คนเราเนี่ยชอบสิ่งที่วิทยาศาสตร์ให้แต่ไม่ชอบในสิ่งที่วิทยาศาสตร์ถาม
อืม
จะรู้ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ แต่ในความคิดผมเนี่ยผมมองว่าถ้าเราไม่รู้จักรักที่จะถาม วิทยาศาสตร์ก็จะไม่ให้อะไรเราอีก คือวิทยาศาสตร์ครับ จุดเริ่มต้นคือคำว่าทำไมนั่นเองครับ ก็คืออยากให้น้องรักที่จะถามว่าทำไมครับ
เราถามดูนะคะว่าทำไมถึงเกิดสิ่งนี้ แล้วเราก็ออกไปค้นคว้าหาคำตอบ
ใช่
เราก็จะได้มาซึ่งคำตอบนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แหมการที่แพรได้คุยกับน้องตั้มนะคะ ทำให้แพรได้รู้เลยค่ะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยกรอบของมันเนี่ยไม่ได้อยู่แค่วิชาวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะคะ เราสามารถนำมันไปต่อยอดนะคะ ในด้านอื่นๆได้ เหมือนกับที่ตั้มเนี่ยได้เอาวิทยาศาสตร์นะคะ มาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรม และนี่แหละค่ะคือประโยชน์นะคะของวิทยาศาสตร์จริงๆที่เรานะคะนำให้คุณผู้ชมนะคะได้รู้ในรายการฉายแววค่ะต้องขอบคุณตั้มมากเลยนะคะที่มาฉายแววผลงานให้กับเรานะคะได้ดูกันในวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
และช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะแพรจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเจอกับนักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งค่ะที่เขานะคะจะปลูกป่านะคะให้เราได้เห็นตั้งแต่อายุหนึ่งปีจนถึงหนึ่งร้อยปีได้ภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นไงช่วงหน้าเจอกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักวิทยาศาสตร์คนเก่งของเราแล้วนะคะนั่นคือน้องอ๋องนั่นเองสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้รู้จักน้องอ๋องแล้วนะคะแต่เมื่อกี้เนี่ยอ๋องเนี่ยได้พาแพรนะคะไปชมสวนที่คณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าในคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีป่าไม้ที่ร่มรื่นขนาดนี้ซึ่งเมื่อกี้อ๋องบอกด้วยนะคะว่าป่าไม้นี้เนี่ยมีอายุถึงห้าสิบปีแล้วซึ่งมันสอดคล้องกับงานวิจัยของอ๋องด้วยค่ะที่บอกว่าเราเนี่ยสามารถปลูกป่านะคะด้วยระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่อายุหนึ่งปีจนถึงร้อยปีได้ภายในไม่กี่นาทีอันนี้แพทแปลกใจมาก
ค่ะ
เราสามารถปลูกป่าได้จริงๆเลยเหรอคะ
ได้ ไม่ได้ปลูกจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าเป็นการปลูกป่าใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองแพรก็ตกใจว่าหูยเราสามารถปลูกป่าได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอปลูกจริงแต่ว่าไม่ได้ปลูกบนดินปลูกในคอมพิวเตอร์ต่างหากและอย่างนี้ทำไมเราถึงต้องสร้างโมเดลของการปลูกป่าในคอมพิวเตอร์ด้วยอะคะ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าในงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ ต้องการที่จะศึกษาการเจริญเติบโตของป่าในระยะต่างๆทีนี้การที่จะทราบได้เนี่ย
อือหือ
ก็คือต้องสร้างป่าขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ค่ะ
ทำไมหนูถึงอยากรู้ล่ะคะความเป็นไปของของการเติบโตของป่ามันให้ผลอะไรเกิดขึ้นกับเราอะคะ
โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบสงสัยอยู่แล้วเกี่ยวกับระบบต่างๆในธรรมชาติ สิ่งต่างๆมีที่มาที่มาไปที่มาที่ไปอย่างไร
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
งั้นคำถามที่เราเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานวิจัยชิ้นนี้คำถามคืออะไรคะ
คำถามก็คือป่าเนี่ยกลไกการเจริญเติบโตของต้นไม้ภายในป่าเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
ค่ะ อันนี้คือคำถาม
อันนี้คือคำถามแล้วสมมุติฐานที่เกิดขึ้นล่ะคะ
ค่ะ สมมติฐานที่ใช้ในงานวิจัยนี้ก็คือ สมมติตั้งสมมติฐานว่าแสงเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ในป่าเขตร้อน
อืม
เนี่ยค่ะ
ก็คือเราดูจากเรื่องของแสงแล้วก็คำนวณความเป็นไปของป่าใช่ไหมคะว่า
อ่าใช่ค่ะ
เมื่ออายุตอนหนึ่งปีจะลักษณะของป่าจะเป็นยังไงเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีจนไปถึงร้อยปีเนี่ยลักษณะของป่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างอันนี้คืองานวิจัยของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเรามาลงลึกดีกว่าว่าและทำยังไงล่ะคำถามก็มีแล้วสมมติฐานก็มีแล้วเราจะทำยังไงให้ได้คำตอบมา
อืม
สำหรับของอ๋องแล้วอ๋องใช้วิธีอะไรอะคะ
ค่ะก็ อ่าใช้วิธีอย่างที่บอกไปว่าปลูกป่าในคอมพิวเตอร์ค่ะแต่ว่าการที่เราจะปลูกป่าได้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าต้นไม้จริงๆเนี่ยโตอย่างไร
ค่ะ อือฮึ
เราจะต้องหาข้อมูลการเจริญเติบโตของต้นไม้ทั้งจาก เปิดตำราแล้วก็พูดคุยกับคนที่มีความรู้ทางด้านชีววิทยาค่ะหลังจากที่ได้ข้อมูลจากนักชีววิทยาแล้วก็จากการอ่านหนังสือชีววิทยานะคะแล้วก็นำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยค่ะมาทำการวิเคราะห์ร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็จะได้เป็นสมการของเราเองว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยค่ะมีการเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง หลังจากได้สมการมาแล้วเนี่ยค่ะเราก็เอามาใส่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งซึ่งเราเขียนขึ้นเองค่ะเพื่อให้โปรแกรมคำนวณการเจริญเติบโตของต้นไม้และของป่าต่อไปค่ะพอโปรแกรมรันออกมาแล้วนะคะผลที่ได้เนี่ยก็คือจะเป็นสภาพของป่าในระยะต่างๆ ตั้งแต่ป่าอายุน้อย หนึ่ง ปีนะคะ จนถึง หนึ่งร้อย ปีที่เราตั้งค่าไว้ในโปรแกรมค่ะ
แล้วอย่างนี้ไม่ว่าใครก็ทำได้เหรอคะหรือว่าหลักการจริงๆที่เราใช้ในการคำนวณหรือสร้างโครงสร้างในคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องใช้หลักการทางด้านอะไรมั่งอะคะ
อ๋อ ก็ใช้เป็นชีววิทยากับคณิตศาสตร์หลักๆค่ะ
แต่ว่าหนูเรียนด้านฟิสิกส์นะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ฟิสิกส์เนี่ยจะมาในช่วงของการประมวลผลตอนหลังค่ะ
อ๋องเนี่ยเรียนด้านฟิสิกส์มาแต่ว่าโปรเจกต์หรือว่างานวิจัยที่เราทำเนี่ยกลับดึงเอาด้านของชีววิทยาแล้วก็คณิตศาสตร์มาทำรวมกันอย่างนี้เนี่ยมันไม่สับสนหรือว่างงคะมันสามารถเอาหลักการที่อยู่คนละแผนกหรืออยู่คนละแขนงมาอธิบายเรื่องราวเดียวกันได้เหรอคะ
อ๋อได้ค่ะจริงๆในมุมมองของอ๋องก็คือทุกๆอย่างเนี่ยค่ะมันรวมศาสตร์ทุกอย่างไว้ด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าตัวพวกเราเองต่างหากที่เป็นคนแบ่งให้เป็นฟิสิกส์เคมีชีวะค่ะ
อืม
ซึ่งเหมือนกับถ้าเรามองโจทย์ของในงานวิจัยนี้ก็คือป่าถ้าเกิดว่ามองในแง่ของนักชีววิทยาเขาก็จะ มองป่าในอีกด้านหนึ่งจะศึกษาอีกด้านหนึ่งถ้ามองป่าของนักอนุรักษ์เขาก็จะศึกษาในอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็เป็นการสนใจป่ามองป่าในมุมมองของนักฟิสิกส์ค่ะ
ค่ะ อืมก็คือวิธีการมองเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรามองที่มุมไหน
ใช่ค่ะ
ถ้าเรามองในมุมเดียวกันเราก็สามารถดึงเรื่องราวนั้นมาประยุกต์ใช้ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องให้อ๋องเนี่ยอธิบายแพทดูแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่อันนี้คืออะไรอะคะ
นี่ก็คือผลที่ได้จากการรันโปรแกรมนะคะ เราก็จะเห็นว่าพอนำมาเทียบกับกราฟที่นักชีววิทยานะคะ ไปเก็บข้อมูลมาจริงๆในป่านะคะ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยค่ะมีความคล้ายกัน แต่ว่าสิ่งที่ไม่เห็นในกราฟที่ได้จากป่าจริงๆ ก็คือรอยต่อระหว่างปี เพราะว่ากราฟที่เขาเก็บข้อมูลมาจริงๆเนี่ยค่ะ จะเก็บได้แค่ตั้งแต่ ปีที่ ห้า อาจจะไปปีที่ ยี่สิบ เลย แล้วก็กระโดดมาที่ สี่สิบ เลย แล้วก็สุดท้ายไปประมาณ ห้าสิบ ปีค่ะ เราจะไม่เห็นรอยต่อว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างปีที่ ห้า ถึง ยี่สิบ แต่ว่าจากกราฟในโปรแกรมที่ได้มาค่ะ เราจะเห็นความเชื่อมโยงตั้งแต่ป่าปีที่ หนึ่ง ไปจนถึงปีที่ หนึ่งร้อย แล้วเราก็จะทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในป่าแต่ละระยะนะคะ
พอจะเข้าใจ concept ของอ๋องนะคะ คืออ๋องเนี่ยบอกไว้ว่าการคำนวณอายุของป่าของอ๋องเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่อายุ
อายุจริงๆ
หนึ่ง ปีจนถึง หนึ่งร้อย ปีภายในป่าเดียวกัน ซึ่งในทางชีววิทยาแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้
ค่ะ
เพราะว่าด้วยอายุของป่าแต่ละที่ที่เติบโตมาไม่พร้อมกัน
ใช่ค่ะ
และด้วยอายุของนักวิทยาศาสตร์ด้วยไม่สามารถรอเก็บ
ใช่ค่ะ
ข้อมูลนะคะของป่าในช่วงเวลาที่แตกต่างกันได้ ดังนั้นวิธีการนี้แหละค่ะสามารถนำไปใช้ต่อยอดให้กับนักชีววิทยาในการคำนวณความเป็นไปของป่าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันส่งผลต่อนักชีววิทยาให้ประโยชน์ยังไง แต่ถ้าเราถามถึงว่าเราสามารถนำงานวิจัยเนี่ยค่ะไปใช้ประโยชน์ต่อสังคมในด้านไหนได้บ้างอะคะอ๋อง
อ๋อค่ะ ถ้าในทางตรงเลยตอนนี้อาจจะยังไม่มีค่ะ แต่ว่าถ้าต่อยอดไปอีก
ค่ะ
เราพัฒนาโมเดลของเราต่อยอดไปอีกอะค่ะ ก็ผมเชื่อว่าจะสามารถนำไปช่วยในการจัดการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ได้ค่ะ
อืมด้วยวิธีการอะไรอะคะ
ค่ะ ก็เรา เราสร้างโมเดล เราสร้างป่าขึ้นมา เราอาจจะอยากรู้ว่าถ้าเราต้อง ต้องตัดต้นไม้ อาจจะด้วยความจำเป็นจริงๆตัดกี่ต้นดี
ค่ะ
ตำแหน่งไหนบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อที่จะทำให้มันไม่ส่งผลกระทบต่ออายุของป่าและความสมดุลของป่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อตัดยังไงให้มีผลกระทบน้อยที่สุด และป่าสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งในทางอ้อมเลยก็คือทำให้เราเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นในรออะไรรอบตัวเราเงี้ยค่ะ และหนูก็เชื่อว่ามันก็จะเป็นการดีเหมือนกันที่จะอาจจะส่งผลต่อความคิดของผู้คนได้ค่ะ
อืม อืมอันนี้คือประโยชน์ทั้งทางตรงแล้วก็ประโยชน์ทั้งทางอ้อมนั่นเองนะคะถามถึงเรื่องของอุปสรรคดีกว่าค่ะเห็นว่าทำงานนะคะผ่านการสร้างโปรแกรมในคอมพิวเตอร์
ค่ะ
น่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะอุปสรรคที่เกิดขึ้นในงานวิจัยของเราคืออะไรคะ
อืม จริงๆ อุปสรรคหลักๆ จริงๆ ค่ะ ไม่ใช่ทางคอมพิวเตอร์ค่ะ แต่ว่าเป็นการสร้างว่าจะได้สมการคณิตศาสตร์มายังไง เพราะว่า อ่า ตัวหนูเป็นนักฟิสิกส์ แต่ว่างานที่ทำเนี่ยต้องมีความรู้ทางด้านชีววิทยา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะยากตรงการหาข้อมูล จะต้องพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้สอดคล้องกับความเป็นจริง
อืมเห็นว่ามีการไปลงพื้นที่ดูป่าด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆ การทำงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ จะไม่จำเป็นต้องไปลงพื้นที่ก็ได้ เพราะว่ามีข้อมูลของคนที่เคยไปลงพื้นที่แล้วจริงๆมาค่ะแต่ว่าพอหลังจากทำใกล้จะเสร็จก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ชวนไป เก็บข้อมูลลงพื้นที่จริงๆที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ไปเห็นสภาพป่าจริงๆที่เราเห็นแต่ในคอมพิวเตอร์ค่ะ
อืม
ก็ได้เห็นจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นในป่า ป่าแต่ละระยะเป็นอย่างไร
นั่นคือการลงพื้นที่จริงของน้องอ๋องนะคะ เหมือนขนาดนี้ของเราเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าได้ยินเสียงบรรยากาศโดยรอบทั้งหมดนะคะ นี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศของเสียงแมลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจักจั่นนะคะ หรือว่าเสียงของใบบงใบไม้ป่าไม้บอกแล้วค่ะว่าที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วยธรรมชาติจริงๆค่ะ แต่แพรเชื่อว่าน้องๆนะคะที่กำลังดูรายการของเราอยู่ เริ่มมีการจุดประกายความคิดแล้วค่ะว่า ถ้าเราอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ การเตรียมความพร้อมของเราต้องเตรียมตัวเรื่องอะไรบ้างคะ
จริงๆการเตรียมตัวหลักๆเลยก็คือต้องมีความอยากรู้อยากเห็นมากกว่าค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่ที่มาถึงจุดนี้ได้ที่เรียนจบจนอะไรตอนนี้ค่ะ ก็ทุกอย่างมาจากความอยากรู้
ค่ะ
อยากการอยากรู้ทำให้เราเลือกที่จะเรียนเลือกที่จะวิจัยด้านนี้ค่ะ ก็
อืม
อยากฝากน้องๆว่า ใครก็ตามที่คิดจะเรียนวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรก็ตามค่ะ อย่าทิ้งความอยากรู้อยากเห็นของเรา อย่าทิ้งจุดประสงค์แรกเริ่มที่ทำให้เราเลือกมาเรียนทางนี้ค่ะ
หลายคนค่ะโดยเฉพาะน้องๆที่เรียนด้านสายวิทย์มานะคะ จะเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยถูกแบ่งแยกย่อยนะคะ เป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ และไม่สามารถนำในส่วนต่างๆเนี่ยมาผสมรวมกันได้ แต่อ๋องสามารถพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วค่ะว่า เราเนี่ยสามารถใช้หลักฟิสิกส์หลักชีววิทยาและหลักคณิตศาสตร์นะคะ มาผสมรวมกันแล้วอธิบายค่ะทำมาเป็นงานวิจัยให้เราได้เห็นนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยวันนี้ต้องขอบคุณอ๋องมากเลยนะคะ ที่มาฉายแววให้พวกเราได้รู้ค่ะว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยยังมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายนั่นเองขอบคุณอ๋องมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะรายการฉายแววของเรานะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องมาติดตามดูนะคะว่าครั้งหน้าค่ะ แพรจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปฉายแววกับนักวิทยาศาสตร์คนไหนกันอีกนะคะ ในรายการของเราสำหรับวันนี้แพรและอ๋องต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ